สวัสดีครับครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กมาแล้วครับวันนี้วันนี้เป็นเมนูผัด ซึ่งก็คือผัดฟักทอง นี่ฮะ ฟักทองหนึ่งลูกทำได้หลายเมนู <laughs> เพราะว่าลูกมันใหญ่เนาะก็ทำทานแค่มื้อต่อมื้อก็ ทำหลายๆเมนูดูฮะ ก็วันนี้เป็นฟักทองนะครับผมหั่นไว้แล้ว หนึ่งถ้วย หมู ก็สันคอครับซื้อมาก้อนหนึ่งตามห้างก็ กินได้หลายมื้ออยู่ ก็ใส่ไม่ต้องเยอะครับเพราะว่าใส่แค่พอมีกลิ่นน้ำหอมได้เคี้ยวบ้าง อันนี้เป็นเครื่องตำนะครับก็จะมีหอมกระเทียมหอมประมาณสี่หัวเล็ก กระเทียมก็สักสิบถึงสิบห้ากลีบแล้วแต่เพื่อนๆเลยครับ แต่ถ้าใส่เยอะก็จะหอมหน่อย พริกไทยเม็ดนะครับ สำหรับเครื่องตำ กะปิ อันนี้จะเป็นสำหรับโรยครับพริกแดงหั่นไว้ แล้วก็ ใบแมงลัก เครื่องปรุงก็ทั่วไปครับเดี๋ยวไปดูตอนปรุงเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลาเดี๋ยววันนี้มาโขลกเครื่องก่อนครับ อันดับแรกก็เป็น พริกไทยเม็ด เนี่ยฮะ ตามด้วย กระเทียมก่อนนะครับ กระเทียม คือผัดสูตรนี้จะไม่ใช่ผัดเหมือนที่เราทานกันตามร้านข้าวแกงที่เป็นผัดใส่ไข่เนาะ อันนั้นมันก็จะง่ายๆครับไม่ได้อะไรเลยคือแค่ ทุบกระเทียมใส่ไปนิดหน่อยแล้วก็ผัดฟักทองปรุงรสใส่ไข่ หลักๆจะมีเท่านั้นแต่วันนี้จะเป็น รสชาติที่ถึงเครื่องแกงนิดนึง แล้วก็เป็นหอมแดงนะครับ ที่บ้านผมคุณยายเขาทำทานแบบนี้ก็เลย จะติดเวลาทานอะไรมักจะมีเครื่องแกงโขลกเอาไว้ ให้มันหอมเวลาที่เราไปผัด ก็ตำไม่ต้องละเอียดมากเหมือนพริกแกงนะครับให้แหลกๆก็พอเวลาผัดมันจะได้หอมๆเป็นชิ้นๆด้วย แต่ถ้าใครชอบละเอียดก็จัดเลยครับ แป๊บเดียว เสร็จแล้วก็เป็นกะปินะครับ โอเคฮะประมาณนี้เลย ไม่ต้องละเอียดมากเดี๋ยวเราได้เครื่องผัดแล้วก็เดี๋ยวเราเตรียมตัวไปผัดกันเลยครับเดี๋ยวไปเจอกันที่กระทะเลย โอเคครับเดี๋ยวมาถึงขั้นตอนการผัดเลยแล้วกันครับก็เดี๋ยวผมเปิดไฟแป๊บหนึ่ง เมนูนี้ไม่ได้ยากเลยครับ เพียงแค่ว่า ถ้าเราอยากได้ความหอมเหมือนอาหารไทยๆที่เราทานกินกันตาม ต่างจังหวัดนะ คุณตาคุณยายก็ทำกินก็ตำเครื่องนิดนึง ถ้าไม่งั้นก็ทุบกระเทียม ใส่ลงไปผัดก็ได้ครับง่ายๆ ไม่ได้ยาก แต่ถ้าตำเครื่องอย่างที่โจ๊กตำมันจะได้ความหอมของเครื่องมาด้วย แล้วก็บวกกับใบแมงลักที่ค่อนข้างจะให้กลิ่นเป็นเอกลักษณ์เวลาเราผัด ไอ้เจ้าฟักทองเนี่ยครับ โอเคครับ น้ำมันนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสตรงนี้มาทำ ฟักทองผัดไข่แบบง่ายๆให้ทาน แบบนั้นจะใช้เครื่องปรุงค่อนข้างน้อย แล้วก็มีส่วนผสมที่ค่อนข้างไม่เยอะมากครับ ครับผมน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะครับ ก็ใส่เจ้าเครื่องผัดที่เราโขลกเอาไว้เลย นี่นะครับมันจะผัดให้มันเหลืองหอม มันจะมีกลิ่นกะปิ กลิ่นหอมแดง กระเทียม แล้วก็ฉุนพริกไทย ขึ้นมาเลย โอเคครับ เสร็จแล้วก็ใส่เนื้อหมูนะครับ นี่นะครับ ผัดจนเนื้อหมูสุกประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใส่ฟักทองครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเหยาะน้ำเพื่อจะเคี่ยวฟักทองนิดนึง เดี๋ยวมันจะแข็งไม่สุกครับ โอเค ตรงนี้ก็เดี๋ยวเราเหยาะน้ำนะครับ เสร็จแล้วก็เร่งไฟ เพื่อที่จะตุ๋นฟักทองสักครู่หนึ่งให้มันนิ่มสุกตามที่เราต้องการนะฮะ แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเรามาปรุงรสกันอีกทีหนึ่งครับเพื่อนๆ โอเค ตรงนี้คงต้องรอสักครู่ โอเคครับ ตอนนี้ฟักทองยุ่ยแล้วนะครับ ก็ชิมรสชาตินิดนึง น่าจะออกเค็มนิดนึง โอเค ออกเค็มจากกะปินิดเดียวนะครับ เราก็จะใส่ น้ำมันหอย ประมาณครึ่งช้อนก็พอครับ เพราะว่าเราทำไม่เยอะวันนี้ ของเราไม่เยอะมาก ฉะนั้นไม่ต้องใส่เยอะ แล้วก็ซอสปรุงรสครับ เช่นกันประมาณครึ่งช้อน ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ น้ำปลา ครึ่งช้อนเหมือนกันครับ นี่นะฮะ ใส่มากเดี๋ยวเค็ม โอเค เดี๋ยวขอชิมนิดนึง โอเคครับ ออกเค็มละ เพราะว่าเราได้รสหวานจากฟักทองไปแล้ว ฉะนั้น ผมจะไม่ใส่หวานเพิ่มละ เดี๋ยวมันจะหวานเกินจนเลี่ยน ถ้าเพื่อนๆชอบทานหวานก็บีบปลายนิ้วอีกนิดนึงก็ได้ครับ เสร็จแล้วก็จะใส่พริกนะครับ แล้วก็ผัดสักครู่หนึ่ง ให้มันหอม แล้วตามด้วยใบแมงลัก แล้วก็ผัด ให้ใบแมงลักสลด คราวนี้ครับกลิ่นหอมของผัดฟักทองในแบบของโจ๊กจะมาแล้วก็คือ มันจะมีกลิ่นพริกกลิ่นกระเทียม แล้วก็กลิ่นใบแมงลักมาด้วยนิดนึง โอเค ปิดไฟได้ครับเป็นอันเสร็จ ผัดฟักทองใส่หมู ในแบบของนายต้มโจ๊ก อาจจะไม่เหมือนคนอื่น แต่รับรองได้ว่าอร่อย ลองทำทานได้ครับ มันจะหอมเครื่องผัด มันจะมีเผ็ดร้อนพริกไทยพริก แล้วก็ใบแมงลัก ฟักทองก็ถ้าได้ฟักทองที่ค่อนข้างเหนียวจะอร่อยมาก เพราะมันจะหนึบๆไม่เละง่าย แล้วก็เนื้อหมู โจ๊กใช้เป็นสันคอนะครับ หั่นขวางเนื้อ มันก็จะช่วยลด ความเหนียวทำให้นิ่ม แล้วมันจะมีมันแทรกทำให้อร่อยเวลาที่เราไปผัด เดี๋ยวส่วนผสมเช่นเคยโจ๊กเขียนไว้ให้ใต้คลิปครับ เพื่อนๆลองเอาไปทำทานดู ถ้าติดขัดยังไง อยากเสนอแนะแนะนำอะไรหรือว่ามีสูตรอื่นๆที่ที่บ้านไม่ได้ทำแบบนี้ ก็แนะนำโจ๊กเข้ามาได้บอกกันได้ครับ ที่คอมเมนต์ได้เลยครับ แล้วยังไงเดี๋ยวโจ๊กจะ หาเมนูอื่นๆมาให้เพื่อนๆได้ลองทำทาน กันอีกเรื่อยๆ แล้วเจอกันครับผม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องโจ๊กให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ